มหกรรมสินค้าดีสุราษฎร์ธานีของดีวิถีใต้ ชมชิมช็อปกับสินค้าเด่นที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี อาทิ หอยนางรม ไข่เค็มไชยา ขมิ้นชัน กะละแมเกาะสมุย อาหารทะเลสด อาหารทะเลแปรรูป ผลไม้ สมุนไพร และอื่นๆอีกมากมาย เชิญชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม รับฟังการเล่นดนตรีแบบชิลๆ พบกับโปรโมชั่นภายในงาน ช้อปสินค้านาทีทองสุดคุ้ม ช็อปแล้วลุ้นรับ cashback สูงสุด 100 บาท ระหว่างวันที่ 15-19 กุมภาพันธ์นี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้า JJ Mall จตุจักร กรุงเทพมหานคร จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานี